คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคาร เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับ ว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2569 นี้ คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตา การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอ คนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว จองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับ เปิดไพ่ขึ้นมา คนเกิดวันอังคารในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ มีไพ่1เหรียญครับ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนที่จะนำพาพลังงานดีๆ พลังงานด้านบวกมาสู่คนเกิดวันอังคารในเรื่องงานนะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเราจะพูดถึงในเรื่องของการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับ รวมถึงเป็นลักษณะของความสำเร็จบางอย่างในการทำงาน หรือว่าทำสิ่งที่มุ่งหมายทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จได้ด้วยดีนั่นเองครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการเติบโตครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเป็นลักษณะของการได้รับข่าวดีที่เป็นลักษณะของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของดวงชะตาการงานยังมีไพ่ราชาแห่งคทานะครับ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนว่าคนเกิดวันอังคารนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้จะทำอะไรก็มักจะเป็นดี จะทำอะไรก็มักจะเกิดผลครับ เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับ การงานอยู่ในช่วงเวลาที่ทำอะไรแล้ว ก็มักจะสำเร็จได้ด้วยดี มีผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้คนเกิดวันอังคารมีไพ่ Justice ขึ้นมา นั่นหมายความว่าอาจจะเจอกับงานที่มันมีความยากหรือเป็นลักษณะงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ ใช้ความใส่ใจ ในการทำนะครับจึงจะสำเร็จเรียบร้อยได้ด้วยดีนั่นเองไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้คนเกิดวันอังคารงานจะยุ่งสักหน่อยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องวางแผนการทำงานให้ดีด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจเนี่ย ทำกำไรได้ดีมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองครับรวมถึงมักจะได้ partner ที่ดีเข้ามาสนับสนุนธุรกิจหรือได้คู่ค้าที่ดีเป็นช่วงเวลาที่สิ่งที่ลงทุนไปนะครับมองเห็นกำไร ตอบแทนกลับมาได้อย่างเด่นชัดนะครับหรือเป็นลักษณะของการที่ใครที่อยากจะขยับขยายธุรกิจก็มีเกณฑ์ทำได้ดีทำได้สำเร็จด้วยนะครับไพ่ราชาแห่งคทาจะพูดถึงสถานการณ์ธุรกิจในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักแต่เราจะพูดถึงความมั่นคงนะครับที่มีมากขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องของธุรกิจนะครับก็ต้องบอกว่าช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือใครที่มีในเรื่องของการฟ้องร้องมีคดีความนะครับ ก็เรียกได้ว่าผลแห่งคดีจะออกมาเป็นที่น่าพอใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะค้าขายบนแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าจะเป็นออฟไลน์ที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านก็ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับค้าขายดีมีกำไรครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าลงทุนอะไรไปนะครับในเรื่องของการค้าขายก็จะเห็นผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจหรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะปิดการขายล็อตใหญ่ได้ด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายสิ่งที่อาจจะต้องระวังบ้างสำหรับคนค้าขายก็คือไพ่ Justice นะครับจะเตือนให้ระวังในเรื่องของ การที่อาจจะต้องระวังในเรื่องของเอกสารต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองบิลใบเสร็จในการที่เบิกของซื้อของที่เป็นต้นทุนโดยเฉพาะใครที่ค้าขายสินค้าที่อาจจะ ต้องเป็นซื้อเข้าแล้วก็ขายออกอย่างพวกของค้าขายอาหารนะครับหรือเป็นค้าขายสิ่งใดก็ตามนะครับที่เป็นลักษณะของการซื้อเข้ามาแล้วมีการแปรรูปนะครับแล้วก็ขายออกไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องรอบคอบให้มากในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยเช่นกันนะครับอันนี้รวมถึงคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพนะครับอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาจะเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้นะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการ ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยับปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบซึ่งเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแล้วไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองหรือเป็นลักษณะของการได้ไปเจองานที่ชอบเจองานที่ใช่เจองานที่เราทำได้ดีทำได้ถนัดด้วยเช่นกันสำหรับใครที่หางานอยู่นะครับหรือสำหรับใครที่ ทำงานอยู่ที่เดิมและในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาหรือว่าอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องงานช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับสถานการณ์การงานดูจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นความสามารถเห็นศักยภาพที่เรามีนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังบ้างคือในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คนนะครับระวังในเรื่องของเอกสารต่างๆที่อาจจะมีความผิดพลาดได้ถ้าเราไม่ละเอียดรอบคอบให้เพียงพอนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2569 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาคนเกิดวันอังคารมีไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่ top form ในเรื่องของการหาเงินครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงช่วงเวลาที่การเงินหมุนเวียนได้ดีการเงินไหลเข้าครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงโอกาสนะครับในเรื่องเงินที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยเฉพาะโอกาสที่มันถูก โฉลกหรือว่าเข้าทางกับลักษณะหรือว่าความถนัดของตัวเรานั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงความเก่งหาเงินฉลาดหาเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้นั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัว นอกจากจะมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือแล้วใครที่ต้องทำยอดทำเป้านะครับก็จะไปได้ถึงยอดทำได้ถึงเป้าตามที่ตั้งใจไว้หรือใครที่ลงทุนก็ได้ผลกำไรตอบแทนที่ดีกลับมา เป็นช่วงเวลาที่จะมีข่าวดีในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังบ้างนะครับสำหรับไพ่ใบนี้คือในเรื่องของการมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้เงินอย่างกระทันหันโดยเฉพาะ การเงินที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ราชาแห่งถ้วยเองแม้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเก่งหาเงินฉลาดหาเงินแต่มักเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับใช้เงินตามอารมณ์หรือว่าใช้เงินนะครับ บางทีก็อาจจะขาดความละเอียดรอบคอบในการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของการเงินที่ดีก็จริงแต่พูดถึงการเงินที่เมื่อมีเข้ามาแล้วก็มักจะรั่วไหลเก็บเงินกับตัวได้ไม่ดีนักเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารเองก็จะต้องวางแผนให้รอบคอบนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บครับคำแนะนำคือไพ่3คทาที่จะพูดถึงการมองหารายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับการพบปะผู้คนไม่ว่าจะเป็นในลักษณะใดก็ตามการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้นะครับโดยเฉพาะเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการลองอะไรใหม่ๆหรือว่าลงทุนกับอะไรใหม่ๆให้ผลดีกับคนเกิดวันอังคารครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างนะครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2569 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้มีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความโชคดีเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์จะมีโอกาสมีโชคลาภได้ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือว่าโชคลาภนะครับที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นนะครับจากสถานการณ์หรือว่าจากสิ่งที่เรานั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายโชคลาภของคนเกิดวันอังคารจะมีความสัมพันธ์กับไพ่2คทาและไพ่อัศวินแห่งคทาครับไพ่2คทาและไพ่อัศวินแห่งคทาเป็นตัวแทนของการเดินทางแต่จะเป็นลักษณะของตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับการเดินทางในชีวิตประจำวันของคนเกิดวันอังคารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2569 นี้แนะนำให้คนเกิดวันอังคารนั้น ทำบุญกับผู้ยากไร้นะครับในระหว่างทางหรือว่าในช่วงเวลาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวหรือว่า เป็นลักษณะของการไปตามที่ต่างๆนะครับที่มันเป็นลักษณะของการเดินทางที่เราทำเป็นประจำบ่อยๆนะครับหากเจอคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับแนะนำให้ทำบุญสร้างกุศลกับพวกเขาเหล่านั้นครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2569 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้มีไพ่เดอะสตาร์ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีความสัมพันธ์กับน้ำและอากาศนะครับเรียกได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันมากับน้ำหรือว่ามากับอากาศเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะปัจจัยที่จะส่งผลกระทบกับคนเกิดวันอังคารอย่างไพ่10คทาคือไพ่ที่พูดถึงการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับทำงานหนักหรือว่าใช้ชีวิตอย่างขาดสมดุลนะครับไพ่8เหรียญเองก็จะเตือนในเรื่องของนะครับอาการเจ็บป่วยที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะครับหรือขาดการดูแลตัวเองนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูแลสุขภาพกายใจให้ดี กันทุกคนนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและที่สำคัญคือต้องไม่ประมาทครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักนะครับว่าดวงความรักคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2569 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้มีไพ่ The Chariot ครับไพ่รถม้าศึกใบนี้จะพูดถึง อุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงปัญหาทางความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้หรือเป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องห่างไกล จากคนรักก็ได้เช่นกันนะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะห่างกันไม่ว่าจะเป็นห่างตัวหรือห่างใจนะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันอย่างหนักโดยเฉพาะในเรื่องที่มันมีความเกี่ยวพันกับเรื่องหึงหวงเป็นเหตุนะครับไพ่สี่เหรียญจะเป็นตัวแทนของการเตือนให้ระวังในเรื่องของ การหึงหวงหรือว่าการมีปัญหาความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายได้นะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าถ้าจะมีคู่นะครับคนโสดถ้าเป็นชายเนี่ยจะได้สตรีที่มีอายุมากกว่านะครับหรือเป็นลักษณะของการที่ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินดีกว่าเราก็ได้เช่นกันนะครับส่วน ถ้าเป็นสุภาพสตรีเองต้องบอกว่าจะได้พบกับชายที่มีอายุน้อยกว่านะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ ผ่านไปสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ